ใครที่ชอบเจอปัญหาติดฟิล์มแล้วเบี้ยวหรือว่าติดแล้วมันมีฟองอากาศเยอะๆเนี่ยต้องดูตัวนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นกรอบช่วยติดฟิล์มนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดสำหรับแบรนด์ Move นะครับ มีชื่อรุ่นว่า FG02 นะครับ ตัวนี้เขาจะช่วยให้เราติดฟิล์มได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องไปจ้างร้านให้เสียเวลาเสียเงินด้วยนะครับ แล้วราคาตัวนี้แค่ 200 กว่าบาท ส่วนวิธีการติดจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ตัวนี้เป็นฟิล์มกระจกนิรภัยกันรอย 9H เปิดกล่องมาก็จะเจออุปกรณ์ตามนี้เลยครับ
เปิด
ตัวบล็อกก็ดูใช้งานง่ายแค่วางทับก็ใช้ได้เลย เริ่มต้นจากทำการลอกฟิล์มเก่าออกให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็ใช้กระดาษเปียกในการเช็ดทำความสะอาดหน้าจอให้หมดนะครับเสียดายนิดนึงผ้าเปียกที่เขาแถมมากระดาษค่อนข้างเล็กนิดเดียว
หลัง แอบ
แถมผ้าแห้งของเขาก็ขนาดเล็กเหมือนกันนะครับ ไม่พอดีกับหน้าจอเลย จากนั้นก็แกะสติกเกอร์เก็บฝุ่นรอบกล้องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เตรียมติดฟิล์มได้เลยครับ นี่เลยพระเอกของเราสังเกตลูกศรชี้ขึ้นข้างบนนะครับ วางลงไปให้พอดี แล้วก็ดึงออกมาตรงๆเลยครับ
ออก
หลุดอย่างง่ายดายแล้วก็ทำการรีดตามลูกศรสีแล้วก็รีดขอบด้านล่างอีกทีนึง
เสร็จ เหลือง
จากนั้นยกกรอบขึ้นมาเลยครับ
แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ถ้าของใครมีฟองอากาศข้างในแบบผมก็ไม่ต้องกลัวนะครับเขาแถมแผ่นรีดฟองอากาศมาด้วยครับค่อยๆรีดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับใช้เล็บช่วยรีดอากาศนิดเดียวก็ออกหมดแล้วครับ
เพราะว่า ค่อยๆใช้
สังเกตว่าตามขอบเนี่ยลงล็อกพอดีเป๊ะเลยนะครับ ไม่มีเกินไม่มีหลุดเฟรมเลยตรงกล้องได้พอดีมากๆ
เว้น
ดูหนังดูซีรีส์ภาพเต็มตาสุดๆแล้วหน้าจอเขาก็มีเคลือบสารลดการเกาะของน้ำนะครับ
ไปเลย
ช่วยให้ใช้งานได้ลื่นๆมากขึ้นครับ ฟิล์มกระจกนิรภัยตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ถ้าใครสนใจฟิล์มตัวนี้พิกัดอยู่ที่ตะกร้าด้านล่างนะครับ
ท่าน